แน่นอนชีวิตเราขอใครก็ไม่ได้ขอพระก็ไม่ได้ขอครูก็ไม่มีใครอยู่ชีวิตเราต้องทำไงครับ นี่ ไหนลองอ่านพร้อมกันนี่1 2 3เห็นไหม โอ้ ใครเป็นอย่างนี้บ้างอยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้อง เก่งมากเห็นไหม แน่นอน ก่อนจะเข้าฐานนี่เดี๋ยวให้บังอีก2 นาที ก็บอกชีวิตนี่เรามาในนามของพระอาจารย์มาในนามของใครครับเห็นหน้าจอไหม ของใครใครอ่านออก1 2 3เปรียญธรรมอะไรนะ1 2 3เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ว่าวันนี้เนี่ยแน่นอนชีวิตเราถ้ามีความสุข เปิดปุ๊บเราก็จะหัวเราะอย่างมีความสุข เนี่ยพวกเราสุดท้ายนี่เห็นไหม เรียนมากเป็นไงครับนอนดึกแล้วตาเป็นไง เป็นหมีแพนด้าเลย นี่ ชีวิต สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ จะกินไอติมดันไปเอาลูกจมูกกินอิ่มไหม ไม่อิ่ม ฟังนะนักเรียนเห็นฟันไหม ฟันหายหมดแล้วหัวเราะเยอะ นี่ เป็นไงนักร้องสาวสวย เนี่ยมือสะอาด อ้าวหัวเราะอย่างนี้ก็ต้องเป็นการหัวเราะแบบ สาแก่ใจข้ายิ่งนะเจ้านี่ช่างหัวเราะอะไรกันนั้นหัวเราะอย่างเอิบอิ่มมีความสุข สนุกไหมครับ สนุก แต่เขาบอกว่าคนที่จะสนุกเนี่ยแน่นอนสิทธิ์ดีเนี่ยบางใครเคยนิมนต์พระอย่านิมนต์พระขึ้นเรือนะมีโยมคนหนึ่งนิมนต์พระกลัวไม่ทันทำไงครับ นิมนต์พระลงเรือครับ กลัวไปไม่ทันกลัวพระจะสวดไม่ทันดูนะดูชีวิตพระครับนี่ ใครจะนิมนต์พระแบบนี้บ้าง <laughs> อย่านิมนต์นะ อ่ะนั่งตรงๆนี่ใครเคยเห็นนี่บ้างครับเนี่ยเขาบอกว่า เด็กดื้อ เนี่ยเด็กดื้อกับเด็กนักเรียนเนี่ยเห็นไหม เขาบอกเด็กไทยเรากับเด็กญี่ปุ่นต่างกัน แต่เด็กบางคนนี่ดื้อดื้อ ดูนะครับนี่ เนี่ยเด็กดื้อครับดูเด็กดื้อนะ แย่งของคนอื่น
很好，我喜欢。吃了。好，心老死完了，我放飞到底。
ตอนนี้เวลา 12:30 น.เอ้ย37 นาที เดี๋ยวเราจะแยกฐานดีไหม จะแยกฐานอีกฐานหนึ่งไปอยู่นู้นฐานนี้อยู่กับพระอาจารย์ ฐานพระอาจารย์นี่รับรองครับ บ้าบ้าบอ อ้าวทั้งหมดนั่งตัวตรง ใครอยู่ฐานพระอาจารย์ไม่รับรองครับ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดกันทุกคนครับ หาสาระไม่ได้คือพระอาจารย์นี่แหละ พร้อมหรือยัง นี่พร้อมแล้วเดี๋ยวจะได้เจอกับพระอาจารย์พระอาจารย์มาในนามของเปรียญธรรม เป็นผู้ที่จะไม่มีอะไรทำ แหมหัวเราะชอบใจ เห็นความหายนะของพระนี่ชอบใจ บางคนนี่ ไหนนั่งตัวตรงสิ ใครจะไปอีกฐานหนึ่ง ฐานนี้เขาบอกว่าเป็นฐานที่ พอยากโย ฐานยาเสพติด ฐานยังไม่พออีกมีฐานหนึ่งสำหรับฐานพระอาจารย์นะเป็นฐานที่เล็กๆน้อยๆฟังแล้วไม่ต้องเครียด เวลาพระอาจารย์เล่าเรื่องผีพวกเราจะไม่ต้องกลัวนะเรื่องผีเป็นเรื่องง่ายๆมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแก่มากเลยนะ เดินมาฝนก็ใกล้จะตกแล้ว ฝนใกล้จะตกเนี่ยรถผ่านมา ไม่มีใครรับ ไม่มีใครรับบอกแล้วก็ไม่มีใครรับ ผ่านชิว ชิวไม่มีใครรับแต่ชายหนุ่ม แต่มีครูคนหนึ่งเอ้ยมีครูคนหนึ่ง ผิดเลย แต่มีชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มคนนี้เนี่ยขับรถมาเป็นคนมีเมตตา ชายหนุ่มคนนี้ทำไงครับขับรถมาเหยียบเบรก ยายจะไปไหน ยายบอกหันหน้ามาจะไปข้างหน้าอ๋อ ยายจะไปข้างหน้าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วยายขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมจะพาไป ปรากฏว่า ขึ้นมาในรถครับนั่งเงียบกิ๊บ ยายจะไปไหน เงียบอีกยายจะไปไหน เงียบอีก ยาย จะไปไหน บอกอ๋อจะไปวัดอ๋อวัดข้างหน้านั่นเหรอ เงียบ ยายจะไปวัดข้างหน้าใช่ไหมใช่ อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปส่งอ้าวยายใครอยู่ในวัดเนี่ย ใครอยู่ในวัดที่ยายจะไปหาเนี่ย อ๋อ ผัวฉันเอง อ้าวยายผัวเป็นเจ้าวาดเหรอ ไม่ใช่ ผัวฉันไม่ใช่เป็นเจ้าวาด ผัวฉันเนี่ย เมื่อวานเนี่ยขับรถไป ชนกับต้นไม้ ผัวฉันคอหักตายคาที่ อ้าวเสียใจด้วยนะยายชายหนุ่มนี่ก็ขับรถ ขับรถไปเสียใจด้วยนะยายคนเราเกิดมาก็ต้องตายอย่างนี้แหละยายแต่ว่าเราต้องทำใจให้ได้นะยายนะยายอย่าร้องไห้นะยายอย่าเสียใจนะ แต่ยายต้องทำใจไว้นะเอาแล้วยายวันนั้นยายอยู่บ้านเหรอเปล่า ยายก็ขับก็ยายก็นั่งไปกับตานั่นแหละ ยายก็นั่งไปกับตาโอ้ยายห้อยคออะไร ห้อยพระอะไรจึงทำไมถึงขลังจังไม่ตายด้วย ไม่เจ็บอะไรเลยเนี่ยเห็นหน้าตายายปกติยายบอกเปล่าฉันก็ผัวฉันในคอหัก เลือดออกสมองแตกหัวเละ อ้าวแล้วยายไม่เป็นอะไรเหรอฉันก็เป็นฉันเนี่ยโดนอัดกับเนี่ยเหล็กเนี่ยเอามาทางเพ่งลูกตาฉันถลนทั้งสองข้างเลยยายบอก <laughs> ยายนี่พูดตลกนะฉันเนี่ยทะลุเลยข้างหลังก็ทะลุเลยตาฉันก็ถลนออกมาเลยโอ้ยยายพูดตลกดีนะแหมถ้างั้นถ้ายายเป็นอย่างนี้เนี่ยยายไม่ใช่มานั่งอย่างนี้แล้วยายก็ต้องเป็นผีอยู่แล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยยายก็บอกใช่เลยสิ ฉันก็เป็นผีเลยสิชายหนุ่มคนนี้เป็นไงครับขับรถ หักโค้ง ชายหนุ่มคนนี้หักโค้งจึ้งเป็นไงครับ รถคว่ำชายหนุ่มคนนี้ก็เดินออกจากรถคลานออกมาจากรถมีคนหนึ่งครับโพกศีรษะ สีแดงเนี่ยมานี่ออกมานี่ ออกมานี่ชายหนุ่มคนนี้ก็ต้องออกมาครับคลานออกมาแล้วก็เดินตาม เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆไปเจออาหารเฮ้ยแตงโมน่ากินจังกำลังจะเอื้อมมือหยิบ เขาบอกอย่าไปเอาของคนอื่นมานี่ หิวก็หิวหิวน้ำกำลังจะเอาน้ำหยิบ เขาก็บอกไม่เอาของคนอื่นเดี๋ยวตัดแขนขาดเลยเนี่ยไปหยิบของคนอื่น เดินไปครับไปเจอโอ้ยหิวข้าวโอ้มีส้มตำไก่ย่างโอ้ย โอ้ยหิวแท้ สุดท้ายยายจะหยิบอะไรก็ไม่ได้อ้าวไปเจอ ลูกมะละกอครับมะละกอลูกเดียวสุกด้วย ปรากฏว่าเห็นลูกมะละกอเป็นไงครับน่าอร่อย หยิบขึ้นมาคนนั้นก็บอกทานได้กินได้ ชายหนุ่มคนนี้ก็ได้กินมะละกอครับชายหนุ่มคนนี้ ปรากฏว่าคิดอยู่ในใจว่าทำไมตัวเองได้กินมะละกอ รู้ไหมตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย เขาเจอตอนนั้นเขาเดินมาแล้วเขาเจอพระรูปหนึ่งมีมะละกอสุกอยู่ลูกเดียวครับ เขาก็เลย ถวายให้พระองค์นี้ไปดีกว่า ท่านคงจะไปฉัน ด้วยบุญผลบุญนี่แหละท่านก็เลยได้ทานมะละกอไหนใครเคยใส่บาตรบ้างยกมือ โอ้เอามือลงเขาบอกว่าใครทำบุญอะไรไว้ จะได้ไปทานตรงนั้นแหละใครเคยถวายไก่ย่างพระ ต่อไปในภายภาคหน้า เราก็จะได้กินแต่ไก่ย่าง ใครถวายปลาร้าพระ คนนั้นก็จะกินแต่ปลาร้า ไหนใครเคยถวาย KFC บ้างฮะ ถวายอะไรนะ ถวายอะไรลูก ถวายข้าว กลับไม่มีใช่ไหม ก็ได้ ครับ ทั้งหมดตั้งตัวตรง ก่อนที่จะเจออาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านบอกว่าถ้าไปอยู่ห้องโน้นนะมันแคบ อยู่ห้องโน้นมันแคบอยู่ห้องนี้กว้างกว่า และอาจารย์จะได้จะพูดตรงนี้เลยเพราะถ้าพูดตรงนี้แล้วเราก็จะ ท่องได้ ได้คำด้วย เราเพื่อนกันเพื่อนกันไม่กันเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันกันไม่ได้เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันกันทำไมแล้วไปใหญ่เพื่อนกันมากันกัน มีนักเรียนอะไรวะกัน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  เหมือนคนหนึ่งครับเขาบอกว่า คนระยองไม่ใช่คนระยำแต่คนระยำไปทำที่เมืองระยองพลอยให้คนระยองกลายเป็นคนระยำแต่คนระยำไม่ใช่คนระยองดังนั้นคนระยองจึงไม่ใช่คนระยำแต่คนระยำก็ไม่ใช่คนระยอง อะไรไม่ยองระยำระยำยองยอง อ่ะนั่นก็ตรงไหนใครนิ่งที่สุด เฮ้เขาบอกโรงเรียนเนี้ยหนึ่งนิสัยดีสองหูฟังปุ๊บสั่งปุ๊บใช้งานได้เลยปฏิบัติ ไปโรงเรียนอื่นนะพระอาจารย์บอกท่านนักเรียนครับเงียบคุยเล่นอีกแล้วคุยเล่นอีกแล้วคุยคุยแล้วคุย แต่ว่าโรงเรียนนี้เป็นไงครับนักเรียนครับเงียบกิ๊บเห็นไหมนอกจากหน้าตาดีแล้วนิสัยก็ดีด้วย เข้ากับหน้าตาพระอาจารย์พอดีเลย โอ้ย <laughs> นี่บอกว่า ไม่ใช่ใช่ไหม เอาได้ นานๆไปเดี๋ยวก็เข้ากันเอง หน้าตาพระอาจารย์แต่ก่อนหน้าตาพระอาจารย์ไม่เหมือนอย่างนี้หรอกตอนมาจากวัดใหม่ๆเละกว่านี้อีกแต่พอมาเห็นหน้าตาพวกเราดีเริ่มดีขึ้นดีขึ้น นะเดี๋ยวดูว่าใครตรงที่สุด อ้าวหนูน้อยจากไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมสีไม่เหมือนกับคนอื่น เธอมาจากไหนเธอเป็นลูกของใครห้วยคือบอกว่าสนใจไผ่ใช่ไหม อ่ะมาจากไหนลูกเนี่ยเขามาข้างหน้านี่ใช่เหรอ เขาหลุดมาไม่มีใครบอก และเขาก็งงว่า ว้ายไม่มี ตายแล้วไม่มีเพื่อน คนไม่มีเพื่อน หลุดมาได้ยังไง อ๋อแต่เขามาเพื่ออะไรครับไอ้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรเนี่ยแต่ไม่เอาดีกว่าเขาไม่สนใจพระอาจารย์แล้วหรอก ฮะ เขายังงงในชีวิตว่าเอ๊ะเขามาเพื่ออะไร จะนั่งตรง พร้อมจะฟังหรือยัง ไหนถ้าพระอาจารย์บอกว่าสะอาดให้เอามือตบที่ขาสะอาด ไม่พูดด้วยสะอาด ไม่พูดสะอาด เอ๊ะ พวกเรามีสติดีไหมเนี่ย ดีนะไหนถ้าดีทดสอบก่อนถ้าพระอาจารย์บอกว่าพูดแล้วให้เราลงท้ายคำพูดพระอาจารย์สมมติว่าพระอาจารย์ว่าโรงเรียนนี้พวกเรานี้ ฝนตกตกลองดูที่ว่าสติยังมีอยู่นักเรียนโรงเรียนนี้ดี ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นักเรียนชายก็หล่อ นักเรียนหญิงก็สวย สวยก็ไม่มาก มากผู้ชายก็หล่อไม่มาก หล่อมากอีกการบ้านก็ไม่ลอก ดีตรงไหนวะเนี่ยลอกก็ไม่บ่อย บ่อยก็ไม่ถูก ถูกอีกเหรอครูตีก็ไม่เจ็บ เจ็บก็ไม่ว่า ว่าก็ไม่โกรธ บุหรี่ก็ไม่สูบ เหล้าก็ไม่ดื่ม พระอาจารย์ตีก็ไม่โกรธ ด่าก็ไม่เจ็บ พระอาจารย์ก็ไม่รอ รอก็ไม่มาก พูดมาไม่จริง พูดมาจริงก็จริง พูดมาจริงนะไหนทั้งหมดนั่งตรงๆอ้าวเดี๋ยวจะได้เจอกับอาจารย์จากเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียาวไหม ยาว ดีกว่า นี่ชื่อพระอาจารย์ว่าจะเป็นเหมือนกรุงเทพมหานครแล้ว กรุงเทพมหานครนี่ยาวไหมชื่อ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราธิโรกมรพระราชทานราชนิเวศสถานอมรนานวตารสถิต หายใจไม่ทันฮะ พร้อมหรือยัง ไหนลองทดสอบนะสะอาด สะอาด สว่าง สงบ สะอาด สว่าง ไม่สว่างใครดีสะอาด สว่าง ลองแบบตกแบบไม่มีเสียงนะสะอาด ไม่ให้มีเสียงสะอาด สว่าง ไม่ให้มีเสียง สะอาด สว่าง เยี่ยมเยี่ยมไหนแถวไหนเรียบร้อยไม่มีเสียงเลยนะเดี๋ยวจะให้ออกมารับคนละ20 บาท20 บาท พร้อมสะอาด สะอาด ใครเสียงใครไหนมานี่ดิ มาเอามาที่ละพัด ออกมาสิ ไหนลองมาดิอ่ะลุกสิลุกสิ อ่ะโอ้ฟันหายไปไหนหมดเนี่ย ฟันจ๋าเหงือกลาก่อน อ้าวไหนสะอาด เดี๋ยวแถวไหนจะได้นะสว่าง เสียงมันโลนเหมือนอ้าวสะอาด สว่าง เดี๋ยวใครที่ลายมือใครสวยที่สุดโอ้ยมือคนนี้เนี่ยเป็นนางฟ้าในอนาคตเป็นแอร์โฮสเตส ไอ้นี่เป็นเปรตในอนาคต ไม่ใช่ ใช่ใช่พระอาจารย์ใช่ไหมพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์นะ โอ้ นี่บอกว่าพระอาจารย์เหมือนเปรตมากเลยโอ้ยแสดงว่ารู้ได้ไงว่าพระอาจารย์เหมือนเปรตอ้าวสะอาด สะอาด สว่าง สงบ ลองหลับตาสิเราดูพระอาจารย์มาเยอะแล้วเห็นความอัปลักษณ์ของพระอาจารย์เยอะแล้ว ลองหลับตานิ่งหลับตาดูซิว่าให้พระอาจารย์เหมือนดาราเกาหลีกันแล้วกัน ถ้าหลับตาแล้วคนเราจะคิดถึงว่าพระอาจารย์เหมือนหน้าเหมือนพระเอกหนังเกาหลี ถ้าลืมตาเนี่ยเหมือนผีตายโหง อ้าว หลับตา แอะ หลับตานะ ใครหลับตาหลับด้วยหลับด้วยคุณครูถ่ายรูปไปด้วยนะใครหลับตาเนี่ยเดี๋ยวจะไปออกจอทีวี